พระพุทธเจ้าเปิดโลกโมเปิดบารมี พุทธเปิดโชคดีให้ลูกร่ำรวย ปัดเป่าความจนให้พ้นดวงสวย ศัตรูมอดมวยสิ้นมรณา เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลอำนาจหลังไพศาล ผู้คนเมตตาเดินดงแดนไกลขอองค์ศาสดา จงช่วยค้ำจุน เดินดงแดนไกลขอองค์ศาสดา เมตตาค้ำจุน